คนญี่ปุ่นอึ้งเจอนักท่องเที่ยวสาวนอนในตู้ล็อกเกอร์หยอดเหรียญชาวเน็ตสังเกตเห็นของที่อยู่ในมือเดาได้ทันทีไม่ใช่คนจีนข่าวเด่นข่าวเด็ดจะพาทุกคนไปที่เว็บไซต์ Yahoo News ค่ะซึ่งเขาได้เผยภาพเหตุการณ์ประหลาดถูกแชร์เป็นประเด็นวิพากษ์วิจารณ์ร้อนแรงบนโซเชียลมีเดียของญี่ปุ่นเมื่อมีคนไปพบนักท่องเที่ยวสาวรายหนึ่งเปลี่ยนตู้ล็อกเกอร์หยอดเหรียญให้กลายเป็นโรงแรมแคปซูลเข้าไปนอนหลับอย่างสบายใจเฉิบพร้อมกับกอดอุ้มบางอย่างในมือซึ่งเมื่อชาวเน็ตสังเกตเห็นต่างก็เดากันไปว่าเธอน่าจะไม่ใช่ชาวจีนรายงานระบุว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นในคาบูกิโจย่านบันเทิงสุดคึกคักในกรุงโตเกียวผู้ใช้โซเชียลชาวญี่ปุ่นได้โพสต์คลิปบน X แสดงให้เห็นที่บริเวณชั้นล่างของร้านซุกี้ยากิชื่อดังมีตู้ล็อกเกอร์หยอดเหรียญตั้งอยู่เรียงรายแต่ที่ล็อกเกอร์ตู้หนึ่งกลับมีผู้หญิงคนหนึ่งนอนขดตัวอยู่ด้านในพร้อมกับกอดตุ๊กตาเอาไว้จึงมีการแจ้งไปยังเจ้าหน้าที่ตำรวจให้เข้ามาตรวจสอบและปลุกเธอให้ออกมาอย่างระมัดระวังหลังจากเห็นคลิปชาวเน็ตญี่ปุ่นต่างพากันเข้าไปคอมเมนต์วิจารณ์อย่างดุเดือดต่างกล่าวตำหนิพฤติกรรมที่แปลกประหลาดและไม่เหมาะสมกับนักท่องเที่ยวหญิงรายนี้บางก็กล่าวประชดประชันเสียดสีนักท่องเที่ยวใช้ตู้ล็อกเกอร์หยอดเหรียญเหมือนห้องพักในโรงแรมน่าตกตะลึงจริงๆคอมเมนต์ถัดมาบอกว่านอนแบบนี้แล้วรู้สึกสบายได้จริงเหรอคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าทำไมถึงทำพฤติกรรมแปลกๆแบบนี้คอมเมนต์ถัดมาบอกว่าหรือว่าเขาคิดว่าที่นี่เป็นโรงแรมแคปซูลชื่อดังคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าเคล็ดลับประหยัดเงินนี่มันน่าทึ่งจริงๆคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าห้องพักชั่วคราวริมถนนในขณะที่บางรายก็สงสัยว่าเธอเป็นนักท่องเที่ยวต่างชาติจริงๆหรือเป็นเพียงคนญี่ปุ่นที่หนีออกจากบ้านนอกจากนี้มีชาวเน็ตบางส่วนสังเกตว่าดูจากที่เธออุ้มตุ๊กตาหมีพูห์เดาได้เลยว่าเธอน่าจะไม่ใช่นักท่องเที่ยวชาวจีนทั้งนี้เพจ Facebook Japan Saving Station ที่แบ่งปันเคล็ดลับการใช้ชีวิตแบบประหยัดในญี่ปุ่นยังได้แชร์เหตุการณ์นี้พร้อมกับเตือนนักท่องเที่ยวระบุว่าแม้ตู้ล็อกเกอร์หยอดเหรียญของญี่ปุ่นจะมีพื้นที่สามารถกว้างจนหลบลมและฝนได้แต่ก็ไม่ใช่สถานที่สำหรับพักผ่อนและค้างคืนหากมีคนทำตามเช่นนี้เพิ่มขึ้นต่อไปอาจจะมีป้ายติดว่าห้ามนอนในตู้ล็อกเกอร์ขอขอบคุณข้อมูลจากกระปุกขอบคุณค่ะ